หนี้ เจ็ดจุดแปดสี่ ล้านล้านเนี่ยนะครับจริงๆมันมีโอกาสเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับและมีโอกาสจะ บรรลัย ผ่านมาเก้าเดือนขึ้นมาเป็น สี่สิบเก้า จุดสามสี่ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ สภาพัฒน์ ประเมินเอาไว้แล้ว ว่าถ้าเราใช้เงินหนึ่งล้านล้านเนี่ย หนี้สาธารณะจะขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลไปหวังเอากับน้ำบ่อหน้าหนี้จำนวนก้อนใหญ่คือหนี้เพื่อการลงทุนในระยะยาวโดยรัฐบาลคาดหวังว่าเมื่อโครงการเหล่านี้เสร็จเนี่ยมันจะเกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนอย่างใหญ่หลวง เราต้องลดรายจ่ายประจำที่แบกเอาไว้และเทอะทะ และไม่ทัน สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนั่นก็คือข้าราชการ ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับเพิ่งทำการประกาศยอดหนี้สาธารณะของประเทศไทยออกมานะครับทั้งหมดก็เอาตัวเลขกลมๆนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสี่ ล้านล้านบาทนะครับหลายคนได้ยินได้ฟังแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห ตกอกตกใจกันยกใหญ่ อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะ เอาข้อมูลเชิงลึกเชิงสถิติเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ จะมีข้อคิดเห็นของตนเองเนี่ยใส่ไปด้วยนะครับซึ่งผมพูดมาโดยตลอดอยู่แล้ว นี่ เจ็ดจุดแปดสี่ ล้านล้านเนี่ยนะครับเป็นเป็นยอดหนี้ที่ตัดจบเมื่อวันที่สามสิบกันยายนก็คือสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม พอดีนะครับ ตัดสามสิบกันยายนเพราะเป็นไปตามกฎหมายที่บอกว่าต้องประกาศเนี่ย สองรอบก็คือสิ้นมีนากับสิ้นสิ้นกันยาสิ้นกันยา หนี้หลักเนี่ยเป็นหนี้ที่รัฐบาลก่อขึ้นแต่ไม่ได้เฉพาะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะ ก่อขึ้นสะสมกันมาเรื่อยๆนะครับ เอ่ออยู่ที่สี่สิบเก้านะ สี่สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะ สี่สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้สำคัญยังไงตัวเลขนี้ที่ผ่านมาเราจะได้ยินว่าการสร้างหนี้สาธารณะเนี่ย ต้องไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตอนนี้มาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามสี่ แต่ผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้ จริงๆมันมีโอกาสเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับและมีโอกาสจะ บรรลัย ในอนาคตในระยะยาวหากเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดไม่เปลี่ยนโครงสร้างการใช้จ่ายงบประมาณของประเทศและการหารายได้ของประเทศ เป็นหนี้ของรัฐบาลเนี่ยที่ก่อขึ้นประมาณประมาณ กว่าหกล้านล้าน แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลทำหมดว่ากันง่ายๆ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเป็นคนบริหารจัดการและอีกประมาณ เจ็ดแสน กว่าล้าน เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยนะครับเป็นของรัฐวิสาหกิจนี่เป็นเอาตัวเลขหลักๆก่อนเอาตัวเลขหลักๆทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของหนี้สาธารณะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามสี่ เขาบอกว่าจะไปถึงหกสิบก็ถ้ามันยังไม่ถึงหกสิบก็ยังไม่ใช่ไม่ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องกังวล ต้นปีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาผ่านมาเก้าเดือนขึ้นมาเป็น สี่สิบเก้า จุดสามสี่ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาไม่ถึงปี ถ้าทุกอย่างยังเป็นแบบนี้และประเทศไทยยังต้อง ใช้ เงินในลักษณะของการแจกในลักษณะของการกู้อยู่ ถ้าเอาตามสถิติ อีกเก้าเดือนเรามีโอกาสไปแตะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกปีหนึ่งเรามีโอกาสไปแตะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าที่กู้เงินมาล้านล้านเนี่ยพรกกู้เงินล้านล้านเนี่ย เรายังใช้เงินในล้านล้านยังไม่หมดนะหมายถึงว่ายังไม่ได้กู้ออกมาใช้จนหมด เต็มเพดานหนึ่งล้านล้าน สภาพัฒน์ ประเมินเอาไว้แล้ว ว่าถ้าเราใช้เงินหนึ่งล้านล้านเนี่ย จนครบนะ หนี้สาธารณะจะขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เหลืออีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะครบ หกสิบ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้ไอ้ที่แจกกันไปไอ้ที่ให้กู้กันไอ้ไอ้ที่แจกกันไปทำโครงการอะไรก็ตามแต่ ไอ้ที่ทำคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันอะไรก็ตามแต่ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่เถียงอ่ะ พี่น้องประชาชนหลายคนได้ประโยชน์แต่เราก็ต้องมีสติและก็ตระหนัก ว่าทันทีที่เราแจกกันแบบนี้ไปเรื่อยๆแจกไปเรื่อยๆทำโครงการลักษณะให้เงินไปเรื่อยๆเนี่ย พอมันครบล้านล้านเนี่ย เราจะมีหนี้สาธารณะพุ่งไปอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หมายความว่าขาดอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเต็มเพดานละ มันก็จะบรรลัยละ ทีนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเข้าใจได้ว่ามันเป็นช่วงโควิดที่จำเป็นต้องใช้เงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจไปแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่ผมอยากอธิบายแบบนี้ ไอ้ล้านล้านที่กู้มาเนี่ย มันก็เป็นภาวะวิกฤตเป็นภาวะฉุกเฉิน แต่เราต้องเข้าใจการทำงบประมาณรายจ่ายในแต่ละปีของไทยก่อน เราไม่เคยทำงบสมดุลเลยนะครับ งบสมดุลก็คือว่า รายจ่ายกับรายรับเนี่ย เท่ากัน รายจ่ายกับรายรับเท่ากัน เราทำแต่งบขาดดุลงบขาดดุลหมายความว่ายังไงก็คือ เราหาเงินได้จริงๆเนี่ยประเทศเนี่ยนะเก็บภาษีทำนู่นทำนี่นะครับ ได้ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก ล้านล้านอยู่แถวเนี้ย แต่เรามีรายจ่ายประมาณสามล้านล้านน่ะ สามจุดสอง สามจุดสาม ไม่ซ้ำไปนั่นหมายความว่าเรากู้ทุกปีอยู่แล้ว ปีหนึ่งอาจจะกู้ สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสนล้านกู้ทุกปี นั่นหมายความว่าหนี้สาธารณะมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกปี อีกไม่นานก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน รัฐบาลไปหวังเอากับน้ำบ่อหน้า เรื่องอะไรฮะ นั่นก็คือ หนี้จำนวนก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มากเนี่ยนะครับคือหนี้เพื่อการลงทุนในระยะยาว เช่นไปทำโครงการ อี อี ซี ไปทำอะไรก็ตามแต่รถขนส่งรถไฟฟ้าถนนหนทางต่างๆโดยรัฐบาลคาดหวังว่าเมื่อโครงการเหล่านี้เสร็จเนี่ยมันจะเกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนอย่างใหญ่หลวง แล้วจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศในภายภาคหน้าดีขึ้นพูดง่ายๆก็คือเป็นหนี้ เพื่อโครงการ ในระยะยาว เป็นโครงการ พื้นฐานระดับอภิมหาโปรเจกต์ของประเทศ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันก็มีความเสี่ยงเพราะตอนนี้ฐานการผลิตฐานการลงทุนเหมือนกับว่าตอนนี้ที่เวียดนามเนื้อหอมเหลือเกิน ที่เวียดนามเป็นคู่แข่งกับไทยนี่นะครับเขาเนื้อหอมเหลือเกินถ้าวันข้างหน้ามันเป็นไปตามที่รัฐบาลคิดมันก็ ก็ดีแต่ถ้ามันไม่ใช่แหละครับหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยไปหวังเอาน้ำบ่อหน้าว่าวันข้างหน้าจะมีรายได้เข้าประเทศเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น หนี้มันจะเพิ่ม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 ตราบใดที่เรายังหาเงินเข้าประเทศไม่ได้ หาได้เยอะจะจ่ายเท่าไหร่มันก็ไม่มีใครว่าหรอกครับแต่พอมันหาได้น้อยเนี่ยยังมีสร้างแต่หนี้แจกอะไรกันอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องระวังให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วประเทศไทยจะต้องทำยังไง จะต้องทำยังไง ไอ้ที่ผมจะพูดเนี่ยนะไม่ใช่ว่าผมพูดคนเดียวสภาพัฒน์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาเป็นคนเสนอเองและผมก็เคยพูดเรื่องนี้มาบ่อยแล้ว นั่นก็คือเราต้องลดรายจ่ายประจำ ที่แบกเอาไว้และเทอะทะ และไม่ทัน สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกนั่นก็คือข้าราชการ ในแต่ละปีงบสำหรับข้าราชการเนี่ยนะพวกโดยส่วนใหญ่เป็นงบเงินเดือนเนี่ยนะครับหกแสนล้าน ประเทศหาตังค์ได้ สองจุดห้า สองจุดหก ล้านล้านไม่เกินเนี่ย นั่นหมายความว่า สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นงบเฉพาะเงินเดือนข้าราชการแล้วนะ ค่าใช้จ่ายประจำของเขาแล้วนะ สภาพัฒน์เสนอว่าต้องหาทางลดจำนวนข้าราชการลงแล้ว ที่เกษียณไปก็ให้ออกไปส่วนคนที่จะเข้ามาให้เอาเทคโนโลยีมาแทน ต้องวางแผนในระดับ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ว่าเราจะลด บุคลากรของข้าราชการเนี่ยจากร้อยคนเนี่ย เหลือสัก สามสิบ สี่สิบ ได้ไหม แล้วก็เอาเทคโนโลยีมาแทนที่ หลายองค์กรหลายหน่วยงานเอกชนต่างๆ มีการวิวัฒน์มาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้กระทั่งผมที่อยู่ในวงการสื่อเมื่อก่อนนะครับ จัดรายการทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ ต้องใช้คนเนี่ยนะ สิบ ยี่สิบ คนนะครับ กว่ารายการรายการหนึ่งจะออกมาได้ รายการอ่านข่าวสดๆเนี่ย ทุกวันนี้ สองสาม คนก็อยู่แล้ว เพราะมันมีเทคโนโลยีมาช่วย แม้กระทั่งกล้องยังเป็นกล้องหุ่นยนต์ นะ เพราะนั้นเนี่ย วันนี้ สิ่งที่ประเทศไทยต้องหักดิบและเปลี่ยนให้ได้ก็คือการปฏิรูปโครงสร้างข้าราชการทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งทหารเนี่ยที่พูดเรื่องทหารเกณฑ์ ตำรวจว่ายังไง ครูว่ายังไง อาชีพราชการฝ่ายปกครองฝ่ายอะไรต่างๆว่ายังไง ไม่ได้มีปัญหา อะไรกับข้าราชการ ไม่ได้มีอคติ แต่วันนี้การพูดถึงข่าวหนี้สาธารณะ เจ็ดจุดแปด ล้านล้าน เมื่อกางออกมานะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ถ้าโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่รัฐบาลลงทุนไปนะครับ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่เขาคาดหวังนะ เกิดมันพลิกล็อก ชิบหายขึ้นมาเนี่ยว่ากันแบบนี้ อีกไม่นานแหละครับ นี่นู่นแหละ สิบล้านล้านนู่นแหละ เพราะมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ